สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังด้วยนะครับผม สวัสดีวันอังคารที่ 16 มกราคม 2567 นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันครูนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็มีออเดอร์นะครับผม เป็นออเดอร์ กระเป๋าหนังนะครับ เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ หนังชามัวนะครับผมที่ลูกค้าสั่งมาทั้งหมด 300 ใบนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็จะเป็นหนังชามัวนะครับ หนังชามัวสีดำนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปดูการปั๊มหนังนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังปั๊มหนังนอกนะครับ การปั๊มหนังเราจะปั๊มส่วนที่สวยที่สุดนะครับผม หรือว่าปั๊มเสร็จแล้วก็จะมาคัดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้หนัง หน้าข้างนอกที่มันเป็นตัวหลักนะฮะ ให้สวยที่สุดนะครับในการทำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะปั๊มเสร็จแล้วนะครับ เป็นหนังชามัวนะครับ สวยงามนะครับผม หนังชามัวใช้ไปนานๆก็จะ เงาๆนะครับ จะสวยมากนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ชอบมากนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่สนใจนะครับผมเป็นกระเป๋าหนังแท้ราคาส่งนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม หลักๆเราจะทำเป็นหนังออยฟูอัพนะครับ หนังออยฟูอัพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีทั้งหมด3สีนะครับ มีสีน้ำตาล แล้วก็สีแทน แล้วก็สีดำนะครับผม แต่ลูกค้าอยากได้เป็นหนัง ชามัวเราก็หาให้ได้นะครับ นี่ฮะ ออเดอร์มาทั้งหมด300ใบนะครับผม นี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นหนัง อัดลายนะครับ นี่คือหนังปั๊มลายจระเข้แบบนี้นะครับ
กินเลย กินขนาด นี่ก็ได้กินอีก
สวยงามนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสำหรับการติดตาม ในช่อง YouTube นะครับผม พ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจกระเป๋าหนังแท้ก็ติดต่อ เข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0624535267 นะครับผม แอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook ก็ชื่อช่างแดนเป๋าตังนะครับผม วันนี้ก็ สวัสดีครับ